สวัสดีครับ ใครที่เล็บเน่านะครับ ทายาอะไรยังไงทำยังไง ไปหาหมอก็ไม่หายนะครับ แต่ตอนนี้ผมมีวิธีบอกนะครับ ง่ายมากนะครับ ลงทุนไม่กี่บาทนะครับ ไปดูกันทำยังไงครับ ดูที่เล็บของผมตัวนี้นะครับ ไม่ได้มีเจตนาที่จะหยาบคายโชว์เท้าอะไรยังไงนะครับ แต่เล็บผมนี่มันเคยเน่านะครับ มันเคยเน่าข้างในก็ เป็นโพรงนะครับ เปิดได้เลยนะครับ เปิดปุ๊บทะลุถึงโคนเล็บตรงนี้ได้เลยนะครับ ข้างในก็ถ้าเราลุยโคลนเลยอะไรเงี้ย ดินขี้ดินขี้โคลนมันก็จะเข้าไปข้างในสีดำเลยนะครับ ทีนี้ รักษายังไงครับ เอาไปหาหมอก็แล้วนะครับ ซื้อยามาทาก็แล้ว ครีมทาก็แล้ว อะไรทาก็แล้ว ไม่หายนะครับ แต่ตอนนี้มันหายแล้วครึ่งหนึ่งเห็นไหมครับ อ่าทีนี้ ยาตัวนั้นคือยาที่ค่อนข้างจะราคาถูกมากนะฮะไปดูกันคือยาคือคือยาอะไรครับ คือตัวนี้ครับคือตัวนี้เลยนะครับ กาวร้อนของเรานี่แหละ super glue ของเรานะครับ กาวตราช้างตาอะไรก็ได้แล้วแต่นะครับถ้าสปอนเซอร์เข้านะครับ ก็แบ่งตังค์ให้ผมด้วยนะครับ กาวร้อนนะครับ กาวร้อนนะครับ ไม่ใช่เอาไว้แค่ซ่อมนี่ซ่อมนู้นนะครับ รักษาเล็บเน่าได้ทำยังไงครับอ่าก็คือนะครับ เราเปิดเล็บอ่าพยายามแคะเอาขี้ดินขี้อะไรออกให้หมดนะครับ หมดจดเลยทีเดียวนะครับ เสร็จแล้วก็ ล้างนะครับ ล้างใช้แอลกอฮอล์ล้างก็ได้อะไรก็ได้นะครับอ่ะล้างเสร็จแล้วก็ปล่อยให้แห้งนะครับ ปล่อยให้แห้งแล้วก็หยอดนะครับ หยอดกาวร้อนเข้าไปนะครับ ถ้าเกิดว่ามันโพรงใหญ่นะครับ พยายามให้กาวร้อนเข้าไปข้างในด้วยการกดนะฮะกดแล้วก็ใส่กาวแล้วก็ปล่อยแล้วมันก็จะดูดเข้าไปนะครับ ให้ข้างในเต็มนะครับ อย่าให้เป็นโพรงนะครับอ่าให้มันเต็มนะแล้วก็ปล่อยเรื่อยๆนะครับ ปล่อยเรื่อยๆ มันก็จะขึ้นมาอ่าขึ้นมาเรื่อยๆ ก่อนหน้านี้ก็คือเปิดถึงข้างล่างได้เลยนี่ถึงโคนตรงนี้ได้เลยนะครับ เป็นโพรงเข้าไป แต่ตอนนี้ผมปิดรูด้วยด้วยกาวร้อนนะครับอ่าเห็นไหมไม่มีไม่ไม่มีโพรงแล้ว อ่าเสร็จแล้วมันก็งอกขึ้นมา อันนี้ใช้เวลาประมาณเดือนหนึ่งเดือนเศษๆนะครับ ได้ประมาณนี้ เดือนน่าจะเดือนครึ่งแล้วมั้งนะครับ เพราะฉะนั้นอ่าอีกครึ่งหนึ่งนี้ผมว่าต้องหายแน่นอนนะฮะต้องหายแน่นอน เพราะฉะนั้นอ่ะต้องใช้เวลานิดนึงนะครับ ใช้กาวนี้นะครับ ถ้าเราไปทำสวนไปลุยโคลนไปทำอะไรใส่รองเท้าบูทเนี่ยมันก็จะทำให้เล็บเราแตกแบบนี้นะครับ ก็ถ้ามันเป็นโพรงอีกรอบกาวมันแตกทำยังไงครับ ก็ใส่เข้าไปใหม่แล้วก็กดให้มันเข้าไปใหม่นะครับ อย่าให้มันมีโพรงอากาศ อย่าให้น้ำเข้าไปได้นะครับ อ่าเสร็จแล้วมันก็จะหายนะครับอ่า เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ <laughs> กดหัวใจให้ด้วยนะครับถ้ามีอะไรจะมานำเสนออีกนะครับ ขอบคุณครับ บ๊ายบาย